รู้หรือไม่มุกดาหารเราก็มีฟูจิด้วยนะ เคยได้ยินคำว่าฟูจิมุกดาหารกันไหม หลายคนยังไม่รู้เลยว่าที่ผากิ่วในวนอุทยานดงบังอี่มีวิวทิวเขาที่สวยงามจนถูกยกให้เป็นฟูจิเวอร์ชั่นอีสานอยู่ด้วยนะคะ แม้จะมาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว แต่ความสวยงามก็ยังคงตราตรึงใจและพัฒนาเพิ่มยิ่งขึ้นทำให้ประทับใจมากกว่าเดิม ไฮไลท์แรกที่ต้องเจอคือการผจญภัยบนเส้นทางลูกรังที่มีร่องน้ำและเนินชันนิดหน่อย บอกเลยว่าไม่ต้องหวั่นแม้จะขับมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็เอาอยู่ แต่ก่อนมีคนถามเลยว่ารถเก๋งไปได้ไหม ให้คลิปนี้เป็นคำตอบแล้วกันค่ะ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
แต่ความว้าวยังไม่หมดแค่นั้น ก่อนจะถึงจุดชมวิว คุณจะได้ขับรถลอดผ่านอุโมงค์ต้นยูคาลิปตัสที่ทอดยาวไปตามแนวเขา เป็นภาพที่มีความสวยงามราวกับฉากในหนังแฟนตาซีกันเลยทีเดียว ทิวต้นไม้ที่เรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบจะพาคุณเข้าสู่โลกอีกใบก่อนจะเปิดสู่ทัศนียภาพอันสวยงามของผากิ่ว ผากิ่วไม่ได้เป็นแค่จุดชมวิวธรรมดา แต่คือหมุดหมายของนักเดินทางที่อยากสัมผัสความงามของธรรมชาติแบบไม่ต้องไปไกล ถ้าคุณคือหนึ่งในนั้น เตรียมพร้อมแล้วออกเดินทางกันได้เลยนะคะ